อ้าว โอ้หอมมากมาย
หอมจ้า
หอมมาก
หยุดยาวกันจะกลับบ้านแล้ว
แอม
อยู่สงกรานต์เด้
จังเป็นยัง
สำหรับเมนูเย็นนี้ครับ เมนูหมกหน่อไม้
เออ
เอาวิ่ง
อุ้ย
เชี่ย โอ้ยเจ็บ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 
<laughs> มีด มีดบาดเจ็บเจ็บเจ็บ
ฟ้าแบบลงบักคักเลย
ล่าสุดได้กินหมกหน่อไม้เส้นเลือด
เฮ้ยหนังอย่านั่งนะ
อุ้ย เลิศมาก
มามี อันมาแล้วนั่นอุปกรณ์ห้องเห็นออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ
มีดเขาวิ
เราต้อง
เห็นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะกร้ายาเดี๋ยวหมอลำสิรักษาให้มัน
ว่าเป็นการแสดงเนี่ย เลือดแห่เลย
มาหมอลำก็สิรักษาแผลให้คือกันนี่แหละ
โอ้ย
ตะกร้ายาเรามีอะไรบ้าง
เป็นนังสั้น
อ่ะ ชุดนี้เลย
มีพลาสเตอร์บ่
ยิงเขียวก็มองอ่ะ
ได้ดูหน่อยดูหน่อย
ซ้ำก็มอง
แต่โอ้โถทีโด
ว่าเมีย
เขาเลิศ
แท่นยานั่งดีมาก
เขาเลิศเด้มันอันนี้มันแข็งโอ๊ย
ว่ามันเป็นรูปเกิดอยู่เด้
มันเป็นการแสดงนะครับคนถ่ายทำก็เป็นคนจริงๆมีแอลกอฮอล์อยู่ในหันหนู
ไม่ใช่การ ไม่ใช่การแสดง อุ้ยแสบ
อยู่ใส่บ่
อยู่หันละ หมกหน่อไม้ของเรา เชฟถึงตัดกำลังไปแล้วผู้หนึ่ง
ยิบตำบักหุ่งเลยสิบ่แซ่บตัวนี้
ฝั่งนี้นะครับก็คือกำลังนึ่งข้าว
ใส่บ่
กำลังนึ่งข้าวนึ่งข้าว ข้าวยังเป็นเม็ดอยู่เลย กินแรงน้ำกันครับพี่น้องนี่ยังนี่ หมกหน่อไม้คือตาแซ่บแท้โอ้โอมาครับมากินน้ำกัน
ใช่อันนี้สู้อีกเนี่ย
ทิชชูเอานี่ดิ คือเบาสำลีเลย
มาเศร้าทายได้แล้ว ล่า
ไม่ออกมาเซ้านี่หว่า
กดไว้กดแผลไว้ เออกดไว้ยังสั่นแหละ
ใส่แอลกอฮอล์มาอยู่ใส่ก่อน
มันเหลือหน่อยๆมันมีบ่คือเอาทิ้งแล้วคือจั่งใด
แอลกอฮอล์หรือน้ำเกลือ
แอลกอฮอล์ ยึบ
แล้วเอาแซมบักใส่ได้บ่ฮึ
ว้าย แซมบักมันแมลงสัตว์กัดต่อย อันนี้มีดกัด
อันนี้มีดกัด
มีดกัดแมงวะ
อันนี้มีดกัด
บ่มีว่ะ
มันยัง
มีแต่ยาสามัญประจำบ้าน
ปิดโหลดเพราะมันหามอันนี้ไว้หามเลือดไว้
เออเอาอัน กดไว้
อัน
ป้าป้าป้าก็ปวดทางไหน
มันมีกาวสองหน้าเนาะ
เบิ่งเบิ่งเขียวก็มองเลยเบิ่ง
นั่นละมันช้ามันช้า
อุ้ยเบิ่งแนวทันอันนี้ลงอยู่ตัวนิ้วบ่ขาด
ลงเต็มเฮี้ยงเลย
กำลังสิตำมันบักฮวง <laughs> มีดบาดมือซะก่อน
โอ้ยเนาะเอามาเฮา
เอามาจะหั่นให้
นี่มันปิดแล้วล่ะ เลือดมันบ่ออกสิว่ามันคือฉ่ำ
เดี๋ยวอันมันเสียนั่นมันหามเลือด แสดงว่าเม็ดเลือดดีอยู่
เมนูหมกหน่อไม้
มกทำไมเส้นเลือด
หมกหน่อไม้ต้องใส่ตะไคร้นำ ที่แรกๆลืมใส่ตะไคร้ กำลังหั่นตะไคร้มาใส่ก็เลยเป็นเหตุ ตะไคร้เป็นเหตุ
ย้อนตะไคร้สิว่า
แต่ใครเป็นเหตุสังเกตได้
กินตะไคร้
ตะไคร้เป็นเหตุ
เขียวก็มอง
ซ้ำมันแล้ว
กดไว้กดไว้ เออเลือดหยุดแล้ว
มันเศร้าออกแล้ว เพราะว่ามันอันปากมันปิด
เพราะว่ายาเหลืองอยู่ไสบ่มีอยู่ แต่ว่าอยู่ไสบ่บัดนี้ บ้านๆนะครับเมนูมื้อนี้ กลับบ้านไปหาเอี้ยนหน่อไม้บักหุ่งกับแม่เอาให้
ข้อสิเจ็บ
ให้ตำให้บ่
โอ๊ยจะเป็นไรอยู่หันล่ะ เด้อ
อ้วนข้างล่างคือสิบ่ดาว
ยานางมันปลูกยาก แต่ว่าเขาเจ้าว่าคันน้ำท่วมมันก็บ่ตายเดะยานาง มันสิปลูกยาก แต่ว่ามันทนน้ำ
อีเสียวอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะเอามาลาบ่
บ่เสียวมีด
เดี๋ยวมีด
อ้าว
ย้านมีดเลยแม่นบ่
ถ้าตำบ่แหลกเด้อ
เห็นมีดแล้ว คิดพอดตอนมันเข่าอะแหมมันเข่าเร็วมากเลย
นางเบิ่งเจ้าของมีดหั่นมือเนาะ
ว้ายมีดนี่แหละเขาเจ้าว่ามีดบ่เข้าแต่ว่ายามบาดมือมันเข้าเร็ว
โอ้ยแบบคือยังเขากำลังหั่นหมูไหม
ก็สิคล้ายๆซ้อนบาดปากกันล่ะ
เออโอ้ช้อนพลาสติกนี่เคยถืกหลายครั้งแล้วเด้อ
อืม กินด้วยจวด
แม่นน้ำแข็งใสนี่ล่ะเฮ็ดเส้นเป็นเหตุสังเกตได้
ล้างบ่
นั่งอยู่
เพราะว่าตะไคร้มัน
จักสิออกมารสใดเด้อ อาบีมหมกเด้อ มาเสียวโคกไปล้างให้
อ่า ห่อหมก
ห่อหมกจังได๋ฮะ
เอ้า
ห่อหมกเอาจับกล้องสิห่อให้ มา
วิธีห่อหมกนะคะ
ห่อหมก
คันมันเค็มอย่าว่าเธอเด้อ
ว่าคักๆล่ะ
หลังแรงแซ่บเขามันจังสิบ่เปลืองกับ
เวลา
แม่นอยู่
มาดีแปรหูงัวดีแปรโหเนี่ยกินแซ่บแปรเข้ม สั่นตัว
นี่วิธีการห่อนะคะ
วิธีการห่อ อ่ะถ่ายใกล้ๆเลยนะ แล้วก็ ซ่อนตองนี่เพื่อว่า ตองมันแตกน้ำนัวมันก็สิได้อยู่ในนี่นะ
น้ำงัวเอ้ยน้ำนัวเด้อบ่แม่นน้ำงัว
น้ำนัว ว
นี่นะคะการห่อนะคะ
ครับ
สวยงามมากค่ะโอ้ สะอ่อนเด้เนาะ
ได้กินบ่บ่พี่เฮ็ดคือเฮานี่
เป็นคนมีศีลนั่งนี่ตัวโอ้ยคุณเด้
หืม
ย่องเจะของข้างอ้อมอีกแล้ว
น่ะ
ห้าขัวมัน นี่นะครับคือห่อง่ายๆ
นี่คือการห่อง่ายๆแล้วก็ไม้จิ้มฟันนะคะ
ครับ
อ๋อเหรอ
อันนี้เราประยุกต์มากก็คือ ไม้จิ้มฟันของเรา ตัดออกเพื่อความสวยงามกันละล่ะ
เอามีดอีกลูกถึงจะมาแล้ว
เรียบร้อยนะคะโอ้สวยงามค่ะ
เรียบร้อยได้สองหมก
มกแก้วกับของกิน
ไม่เห็นอุปูคือเจ้าของแท้
นี่ล่ะมันจะสวย
กับพ่ออะไรกินได้บ่วะ
เอาไหมใครจะวันนี้มาท่านอย่างอย่างแค่มาท่าน
จักหมู สองสามหมก
ไม่เห็นดอกง่ายดอก
นี่ละ
ใส่หมูด้วยนะใส่หมูด้วย
ยั่วๆจ้า
เยอะไปเยอะไปเดี๋ยวได้คู่กัน
น้ำซุปน้ำไม่ได้หาหมอ
แม่นายไม่ใส่น้ำหลายตัวหนู ครับขึ้นมา
เดี๋ยวเธอไปตำหมักหุ่งตอนนะคะ
รู้สึกว่ามงนี่จะมงหน่อย
อันนี้สำหรับคนน้อยมกน้อย
คนหน่อย สำหรับผู้อยู่ผู้เดียว
นี่นะคะ
ได้อีกประมาณจะมกกี่บีม
ได้อีก2หมกอยู่นี่
อีกสองมกนึงเนาะ
แมน
อีก10 นาทีมาเอาได้
หมกละ20
นี่ละมกละซาวนี่
แมนนี่หมกละ 20นี่
เราบอกว่าไปซื้อกินเอาง่ายกว่าว่าสั่น
นี่หมกละ 20
โอ้ยใจหายเนาะสูมันได้จับแบบซุ่มไม่เมื่อยเนาะ อันเขาก็คืนห้องมาแหม่ก็มาเสือพระยี่ตู้ก็มาเสือยานั่งกับใจหายทีเดียว
หิวซะแล้ว เอาแล้วก็บ่ถามเขาเนาะ
เอาอันอย่าเถียงกันนะคะตอนนี้
ทำไมนะครับ <laughs> อ๋ออย่างนี้นะครับคือภูมิปัญญาชาวบ้าน
สวยงามจ้าชีวิตเด็กหอนะคะ เย่บักนาว
ถ้ากินตำบักหุ่งแบบเผ็ดๆก็
เทปตายเบ้าเรืองครับ
นี่โชว์ฝีมือการตำส้มตำนะคะ
เดี๋ยวเราวันนี้เราจะตำให้กินนะจ๊ะ
คือบ่มีไม้จิ้มแก้วก็เอาแม็กก็ได้เพราะว่า มีแม็ก
เอ้ย
ว้าถือไฟล่ะ
ถึงฉัน
เอาบ่
โอ้
โอ้ยโหได้หลายจ้าคือที่มีแต่อุบัติเหตุแถวมื้อนี้
ย ได้แล้ว
อย่าเด้ออย่า
เรื่องหนังสั่ง
โอ้แม่มันปวด
ห่อสุดท้าย รู้สึกว่าตองสิบ่ซ้ำกัน
ได้6ห่อนะคะ
มุกมุก
6 มก
มุกมุก
อันนี้ก็พวกแก้วมันเหมือนเนาะนี่
อ๋อ
BY ประวันวิทย์นะคะ
DY <laughs> นี่น้ำปลาแดกที่หอมเนี่ย น้ำปลาร้าสูตรอะไรนี่
เราหิว
สิริพร
อำไพพงษ์โอ้ยไม่ใช่
อร่อยจริงๆอร่อยมากมาย มีไข่ด้วย
วันนี้มีพ่อครัวกับแม่ครัวนะคะ
เก็บนะจ๊ะเก็บด้วยนะจ๊ะ เก็บยัดใส่ถุงด้วยนะจ๊ะ
อ่า อันนี้คือ ถ้ากินกับตำบักหุ่ง
โอ้เช้าบานนี่ดีมือนี่ เอามา
อันตามมาตัวอีภาพไปใส่เข่ามาที่นี่
เอาไป
ตามมา
ไป
อีภาพไปใส่เข่า รู้สึกว่าข้าวจะสุกแล้ว
จริงจังไปอีก
อันนี้จะไปสายข้าวนะคะ
อีมาใส่เข่า
ภาษาไทยแปลว่าอย่างอ่ะ
ซื้อข้าวอะไรไม่รู้ อ่า
นี่นะคะ ข้าวก็
นึ่งเอง
นึ่งเองนะคะ
นึ่งเอง
ประหยัดจ้า เด็กหอยั่วๆเครื่องครบทุกอย่าง
ปิดแก๊สก่อน มันห้อนหน้า พ่นเลยครับเพื่อพ่นเพื่อหยังเพื่อว่าบ่อยเขามันเมียดนะ เวลาเราไปกินมันสิเสมอกัน เราก็ตักเลย ตักใส่กระติบเขา นะครับสนับสนุน <laughs> ปวดโป้เลย เราตักใส่ตรงนี้เลยนะครับ มาไว้ก่อนไปเรียนกามากันกินพอดีนะครับ ข้าวร้อนๆนะครับ
ข้าวร้อนๆนะจ๊ะ
ข้าวเหนียวนะครับจากเสลภูมิ
ข้าวดีต้องที่
เสลภูมิ
นี่ กาตำบักหุ่งกาใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นจังไดบุเด้
ตำบักหุ่งพันล้านจ้ะ
กินได้หรือไม่
เว้ยมือคือสั่นไปเบิดป่ะ
ย่านมีดอยู่พี่ชมบ่
เค็มจังเลยข้าวเหนียวมั้ง
ชมเหรอ
เอาเลยเอาเหรอ
เพราะว่าเขาก็ใส่น้ำปลาบ่หั่น ชิมกันเด้อ ได้กินตำกุ้งสด
คือสิแซ่บเนาะ
แม่น
ไปซื้อกุ้งนอกอะ
อยากกินกุ้งค่ะตอนแรกหาประวันบินน่าจะตลาดน่ากันจุก15บ่คิดว่าเลาสิไปนั่นเนาะ
ตัวข้างล่างหัวบ่หลอดเดียวอ่างเลย
เรียบร้อยนะคะส้มตำ รีวิวชีวิตเด็กหอจ้า
เอาหมกมา
โอ้ย
เอาอีกโมงนึงไปใส่วะ
บ่ได้หาหมกแม่นบ่
กี่โมงมา
ได้หาโมกดิ
พี่ตามมาดู
ตามมาดูวิธีนะคะ
วิธีหมกนะครับแล้วก็
อันนี้เขาบ่ได้เอิ่นมกเด้
หนึ่งบ่
มกมันต้องเอาไปมกใส่ขี้เถ้า
เดี๋ยวอาจารย์มีได้มา
อันนี้หนึ่ง
อันนี้หนึ่งก็ได้
อันนี้เอา
วิธีไม่เนาะ อันนี้ก็ต้องหนึ่งด้วยเพราะว่าเขาจะไปกินครับ ส้มตำลงไปเลยครับแล้วก็
ส้มตำ ปิดฝานะคะ
ปิดฝาหม้อเพื่อให้มัน ให้อายมันบ่ออกแล้วก็รออีกประมาณ5 นาทีถึง10 นาที
เปิดไฟไป
เปิดไฟแล้วบ่หน่อยมาค่ะอยู่
โอ้ต้องเปลี่ยนสีแล้ว เอาจังไดดีวะ
อันนี้พร้อมที่จะกินกับส้มตำแล้วนะคะ
ยางหอมครับ หอม เรียบร้อย อ่ะถือไว้ให้เรา เดี๋ยวรับกับยิมหน่อย ช็อตเด็ดช็อตเด็ด หนึ่งโมง เอา มุกหนึ่งไปใส่
นี่หาหมูก่อนละ
ห้าบ่ เพราะว่ามันหก มาดูกันจาดูนี
หนึ่งว่ามันแนวเด้อ
ขม มันต้องต้ม
แม่น
ต้มน้ำขมออก
เอาไปต้มมาเอาไปลวกมา
ต้มบ่ต้มไม่ก็ได้เราก็เนี่ย
เอามา ผมปวด
อันกดบันทึกก่อน อ้าว มาดูครับมาดู โอ้หอมมากมาย
หอมจ้า
หอมมาก
ก่อนเด้อห้องหิว
จัดการครับ เมนูสำหรับวันนี้ อันนี้บ่แม่นนั่น อันนี้ผลไม้บ่แม่นแนวกินกับข้าวเด้อนี่
เอามาใส่เส้นด้วยเหรอ
ฮะ
กินตัวแล้ว
จารุณีลงมือ
เหมือนฝรั่งมาอยู่คนเดียวใช่ไหม บอกเอา
ฝรั่งเน่นลูกฝรั่งเน่น
อันนี้ยังเนี่ย
ปลาแดกบอง
ผักอบ
มันก็จะแซ่บแท้
กินกับปลาแห้งแซ่บคือหยังตัว แต่เด็ดแม่เอามาฝาก กับหน่อไม้เลี้ยง กินฮอดบ้านพู้นแหล้ว
ยั่วแล้วก่อน
ยอดอาหารทะเลเด้อทอดปลาหมึก ไปกลางดางกับปลาขาวเลยปลาอันนี้คือ อันนี้ยังของเขาให้ไรหลักของเขา
หมกใหม่
หมกหน่อไม้
ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ็ดหยังอยู่
ซิมแต่บักหุ่งกัน แซ่บแซ่บก็มากินกับ
มากินข้าว บองปลาแดกมาเนี่ย
มา
บองปลาแดก ทอดปลา
สูตรเด็ด
หมูหมู
แซ่บแซ่บแซ่บตำบักหุ่งคือเด็ดดีใช่ปะ
เอาในยังกินข้าว
มื้อหน้าตำสูตรนี้ได้ให้กิน เขาสิซิมกัน
กินหมูหลายๆจังหวาน
ว่า
กินหมูก็ต้องใหม่จังหวาน
หมูน้ำใหม่แซ่บขนาดเลย
ใส่น้ำปลาอีกบ่
ใช่ยังไงก็ได้
จ้า
อะไร
ตามบิม
ทำหมด
บิมพอดีไหม พอแล้วพอแล้ว เข้มมันขึ้นมาเลยเดี๋ยว
เรื่องหมกใหม่ไป
หอมใบตองหมกหมกจังหอม
ไข่มกหอมมะหอมเหรอ
แม่นหมกใบตองหอม
ค่ะข่อยก็เลยสิน้อยใจ